สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ PumdooZa Channel กับพี่ปูค่ะ ตามคำสัญญาค่ะ พี่ปูเคยบอกไว้แล้วนะคะ ว่าพี่ปูจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเฉลยแนวข้อสอบนะ วันนี้ค่ะข้อสอบที่พี่ปูนำมาเฉลยให้น้องๆได้ดูกันนะคะ เป็นข้อสอบจริงที่พี่ปูสอบเมื่อวันที่ 12 ที่ผ่านมาค่ะ ตัวนี้ถ้าใครได้ติดตามในเพจหรือว่าทาง YouTube ที่พี่ปูลงเป็น ข้อสอบนะคะ ก็จะเห็นกันแล้ว วันนี้พี่ปูจะมาพูดวิธีคิดของข้อนี้กันนะคะ ขอสารภาพก่อนเลยนะคะ ว่าข้อนี้พี่ปูทำผิดเนาะ เวลาเราสอบจริงนะคะ มันจะมีปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างนะ ทั้งอากาศ ทั้งข้อสอบนะคะ การคิด การ เว้น พี่ปูมาเจอโจทย์ด้านหลังเนี่ย มีเวลาคิดน้อยมากเลย ไม่ได้แบบมานั่งได้นั่งดูนั่งคิดอะไรเยอะ ๆ เนาะ เดี๋ยววันนี้จะคิดให้ดูนะคะ จากโจทย์เป็นกอไก่กับฮอนฮูกเนาะ แล้วเขาถามว่า อะไรที่มันมีความสัมพันธ์ คล้ายกับกอไก่และฮอนฮูก อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่ากอไก่ก็คือพยัญชนะไทยตัวแรกนะคะ และฮอนฮูกก็คือตัวสุดท้าย ในพยัญชนะของไทยเนาะ อันไหนที่เป็นอย่างแรกและอย่างสุดท้ายมาดูในช้อยนะคะ ในช้อยข้อ 1 จะเป็นวันจันทร์ใช่ไหมกับเสาร์ เวลาเรานับวันก็จะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เสาร์ไม่ใช่สุดท้ายแต่อาทิตย์เป็นสุดท้าย พี่ปูก็ข้ามข้อนี้ไปนะคะ ข้อที่ 2 พฤษภาคมกับมิถุนายนมันอยู่ตรงกลางเนาะพี่ปูก็ข้ามข้อนี้ไปค่ะ ในตอนคิดจริง มาข้อ 3 ชวดกับกุล อันนี้พี่ปูยังไม่ได้คิด นี่เล่าให้ฟังในวันนั้นเลยนะ อันนี้พี่ปูยังไม่คิด แต่ว่าชวดรู้อยู่แล้วว่าอันแรก แต่กุลพี่ปูก็ยังไม่แน่ใจว่าอันสุดท้ายหรือเปล่า พี่ปูมาดูข้อ 4 January November สารภาพเลยว่าพี่ปูคิดว่า November มันคือธันวา พี่ปูก็เลยไม่กลับไปคิดข้อ 3 แต่จริงๆแล้ว November ก็คือพฤศจิกาเนาะ นั่นแหละ อยู่ในห้องสอบแบบมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่ได้คิดนะ เสียดายเสียดายจริงๆ ข้อนี้ที่แบบ น่าจะคิดทุกข้อ แต่เวลามันเหลือนิดเดียวแล้วจริงๆนะ ด้านหลังเราได้คิดไม่เยอะ บางคนไม่เห็นโจทย์ด้วยซ้ำว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ ต้อง เขาเรียกอะไรอะดิ่งเนาะแบบนั้นไปเลย เพราะว่าช่วง ข้อสอบที่ครั้งที่ผ่านมาคำนวณมันเยอะ ทีนี้มาดูข้อ 3 นะ เดี๋ยวพี่ปูจะให้ดูว่าทำไมถึงเป็นข้อ 3 นะคะ ในปีนักษัตรนะคะ ก็จะมีการเรียงลงมา ถ้าใครที่ไม่ค่อยได้ดูดวงหรืออะไรเนาะก็อาจจะไม่ได้คุ้นเท่าไหร่ ว่าชวดฉลูขาลเถาะแต่ก็น่าจะแบบคลับคล้ายคลับคลามาบ้างเนาะนี่นะคะ ปีนักษัตรก็จะเริ่มจากปีชวดฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ และกุล คือปีสุดท้ายนะ เลยคำตอบที่ถูกต้องจึงเป็นข้อที่ 3 นะคะ วันว่างๆพี่ปูจะมาเฉลยแนวข้อสอบแบบนี้ให้น้องๆได้ฟังกันนะคะ ว่าวิธีคิดเป็นยังไง การหาอะไรแบบไหนนะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ